สวัสดีค่ะ มาพบกับ jk นะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกๆท่าน มาชมรถยนต์ราคาเบาๆนะคะ คันนี้ Honda Civic อี เค ค่ะ รถยนต์ทรงสวยนะคะ พร้อมซิ่ง วิ่งทางใกล้ทางไกลไปได้นะคะ เล่มครบค่ะ พร้อมโอนเลยนะคะ Honda Civic อี เค คันนี้นะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ เครื่องดี เกียร์ดี แอร์เย็น สีมีริ้วรอยบ้างตามอายุนะคะ ภายในสวย ภาษีปี หกหก นะคะ เน้นใช้งานค่ะ รถอยู่แถวพุทธมณฑลสาย ห้า จังหวัดนครปฐมนะคะ สวยตามรูปเลยนะคะทุกท่าน กันแดดกันฝนกันลมหนาวเมฆหมอกกันได้สบายๆนะคะ ราคาเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ แม็กสวยดอกยางดีด้วยนะคะ สีรอบคันมีตำหนิบ้างบางจุดนะคะ โดยรวมไม่น่าเกลียดค่ะ ตามสภาพตามราคาค่ะ สนใจคันนี้นะคะ เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ พร้อมกับรายละเอียดต่างๆนะคะ ท่านที่สนใจสามารถติดต่อเจรจานัดหมายไปดูรถกับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้นะคะ ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองนะคะ แอดมินก็เพียงมาแนะนำให้ชมค่ะ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ